สกุณาพรคือเลือดนักสู้เต็มร้อยมากๆพี่น้องคะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะอีหลาก็มีอาการไข้บ่สำบายแต่ก็ยังมีใจคิดฮอดคิดถึงแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะซึ่งเมื่อวานนะคะพ่อจ๋าพงศกรได้พาลูกสาวค่ะไปหาหมอเพราะว่าอีหลามีอาการไข้แล้วก็มีอาการเจ็บคอพี่น้องคะแล้วทางด้านพ่อจ๋าพงศกรก็เลยได้พาลูกไปหาหมอพี่น้องอ่าขออนุญาตทางเพจ บอสนกด้วยนะคะที่เพิ่งออกมาชี้แจงพาลูกสาวเพิ่นออกมาอัปเดตอาการให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับที่คิดฮอดคิดถึงอีหลาได้ฟังจากปากของพ่อจ๋าแล้วก็น้องอ๊ะอายสกุณาพรเองเลยนะคะว่าอีหลามีอาการแบบใดพี่น้องคะ
ครับ สวัสดีพี่พี่แม่แม่ทุกคนนะครับอ่าตอนนี้นะครับพาอีหลามาหาคุณหมออยู่โรงพยาบาลวัฒนานะครับ คุณหมอก็เลยอ่าเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้คอเป็นเป็นต่อมทอนซิลอักเสบนะครับ แล้วก็มีไข้นะครับ ก็เลยอยากให้อีหลานะครับพักอ่าเบิ่งอาการแล้วก็ เข้ายาแล้วก็ตรวจไข้เลือดออกน้ำนะครับ ตรวจให้ละเอียดนะครับ ก็เลยต้อง admit นะครับคิดฮอดพี่น้องไว้ล่ะ
คิดฮอดจ้า
คิดฮอดจ้า
ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยจ้า
ครับ ครับยังไงก็ขอกำลังใจให้ลูกจ๋าด้วยนะครับอีหลาแบบหายไวๆได้ลูกเด้อพักผ่อนหลายๆบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้นะครับยังไง เออไข้แล้วก็ที่เศร้าวันนี้แหละนะครับ ขอโทษพี่น้องหลายๆที่รอนะครับ การร้องเพลงคู่หรือว่ารออีหลาขึ้นมาร้องเพลงให้ฟัง เดี๋ยวจะรีบหายนะครับพักผ่อนเยอะๆก็จะรีบหายมาลองมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ผมขอบคุณมากๆที่สนับสนุนไลน์นะครับมาเป็นหลักขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง วันนี้อาจจะไม่ได้ดูอีหลาแต่ดูพ่อไปก่อนนะคะ
อ่า <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่ไลน์หน้านะครับสำหรับไลน์นี้ลาพักผ่อนนะครับเนาะ ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะพี่น้องนี่คืออัปเดตอาการอีหลาน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะซึ่งพ่อจ๋าเพิ่นได้พาไปหาหมอเพราะว่าอีหลามีอาการอ่าเจ็บคอนะคะพี่น้องเจ็บคอแล้วก็มีไข้ต้องวัดไข้เลือดออกนำว่าซั่นพี่น้องคะนี่แหละพี่น้องสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรนะคะยังออกมาโพสต์อีกพี่น้องคะหลังจากที่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะน้องอ๊ะอายออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะกราบขอบพระคุณแม่แม่ป้าป้าที่ฮักหลาคนนี้ที่คอยสนับสนุนหลาเสมอมาไล่พ่อจ๋ามื้อนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีอีหลาอยากมาร้องเพลงซอยพ่อจ๋าอยากมาร้องเพลงให้แม่แม่ฟังแห้งแต่หมอให้อีหลานอนโรงพยาบาลขอโทษแม่แม่ทุกคนนะคะ แล้วกะขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาอีพ่อจ๋ากับยาโน อีหลาจะรีบหายรีบมาสร้างความสุขให้แม่แม่เด้อจ้าขอโทษหลายๆเด้อค่ะว่าซั่นพี่น้องอันนี้คือความ คิดฮอดคิดถึงแม่ๆซึ่งอ๊ะอายสกุณาพรก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ฝากความคิดฮอดคิดถึงมาหาแม่ๆนะคะ ซึ่งทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องขากะหลากหลายพี่น้องเข้ามาพักรักษาตัวก่อนนะลูกว่าซั่นพี่น้องพักผ่อนมากๆนะคะพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นกะเข้ามา คอมเมนต์ใต้โพสต์ของลูกสาวนะคะ บอกว่าพักผ่อนมากๆนะลูกนะคะ แล้วก็หายไวๆนะคะสาวย่านุก็บอกหายเร็วๆนะคะลูก ลุงโต้งก็เข้ามาค่ะ ไม่เป็นไรนะลูก พักผ่อนรักษาอาการก่อนหายไวๆนะครับหลานอ่า ปู่อ้วนก็เข้ามาค่ะ พักผ่อนหายไวๆเด้ออย่าขี้ดื้อเด้อเด้อหลานของปู่อ้วน อ่าย่าย่าปานดำก็เข้ามาหายไวๆนะจ๊ะอ่าน้องกาฟิวก็บอกว่าหายไวๆนะครับ มีแต่คนคิดฮอดคิดถึงส่งความห่วงใยอ่ามาหาอีหลานะคะ ให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรให้ฟ้าวหายฟ้าวเศร้ามาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ เชื่อมั่นว่าอ๊ะอายสกุณาพรแล้วนะคะ เป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เจ้าของอ่ะพี่น้องถึงแม้ว่าเจ้าของสิบ่สำบายก็ยังอยากมาหาพี่หาน้องอันนี้คือ เลือดศิลปินในตัวของเด็กคนนี้คือสุดยอดมากๆ สมแล้วกับกับเพจดังเพิ่นตั้งฉายาให้ว่าสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ ซึ่งตอนนี้อ๊ะอายสกุณาพรบอกเลยว่า เป็นอีหยังที่มาแรง เป็นอีหยังที่ถืกเว้าถึงแฮงมากสำหรับความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรที่หลากหลายแล้วก็เป็นความ เด็กคนนี้เป็นเด็กที่สามารถดึงดูดใจพ่อพ่อแม่แม่ได้หลาย ด้วยความสดใสน่ารัก ความไร้เดียงสา ความบริสุทธิ์ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือได้ดึงคำว่าตัวตนออกมาเป็นเสน่ห์ของเจ้าของพี่น้องสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือ การแสดงทุกอย่างคือออกจากใจล้วนๆ ออกจาก ตัวตนของเจ้าของพี่น้องคะแล้วสิ่งที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรออกเอานำออกมาใส่นั่นคือเป็นเป็นของที่มีมาในตัวนะพี่น้องเข้าใจบ่คือเป็นอะไรที่มีมาแล้ว แล้วทุกมื้อนี้อ๊ะอายสกุณาพรบอกเลยว่าเป็นศิลปินเด็กที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี มากจริงๆพี่น้อง แล้วเป็นอีหยังที่ทำให้ หลายๆคนที่ได้เข้าไปเห็น เข้าไปพบเจอกับเด็กคนนี้ทำให้ มีความฮัก ความเมตตาให้กับเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะเชื่อมั่นว่าด้วยบุญบารมีเก่าของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะที่ติดโตมา ซึ่งขอบอกว่าอีหลาเป็นเด็กน้อยที่ มีจริตจักการการเป็นธรรมชาติจริตจักการนี่หมายถึงว่าการแสดงพี่น้องการแสดงของน้องก็ เป็นอีกอย่างหนึ่ง ขึ้นเวทีก็ต้องสวมหน้ากากสวมมงกุฎเข้าไปก็เป็นการแสดงพี่น้องแล้วอีหลาก็แสดงออกมาให้เราได้เห็นเลยว่าเด็กคนนี้มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่กำลังสิฉายแววให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นถึงความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะมาเว้าถึงความสามารถแล้วก็มาให้กำลังใจส่งกำลังใจให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะหายไวๆสิได้ไปหาพี่หาน้องใกล้ถึงมือปิดฤดูกาลแล้วนะคะสำหรับเสียงวิหกปิดฤดูกาลวันที่สิบห้ามิถุนาที่สิฮอดนี่พี่น้องคะที่บ้านที่อำเภอสามพร้าว ที่อำเภอสามพร้าวจังหวัดอุดรพี่น้องคะจังใดกับฝากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะซื้อบัตรจองตั๋วนะคะอย่าลืมเข้าไปดูนะคะกลุ่มปิดวันปิดฤดูกาลของเสียงวิหกด้วยนะคะจังใดก็ตามสร้างสำหรับมื้อนี้กะเขามาเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะให้อีหลาฟ้าวเศร้าเร็วๆนะคะสู้ๆสาวน้อยคนเก่งนะคะเพราะว่าแม่ๆหลายๆคนก็คิดฮอดคิดถึงอีหลาอยากเห็นหน้าอีหลาเต็มที่แล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากความคิดฮอดคิดถึงหาน้องอ๊ะอายสกุณาพรนำนะคะให้ช่วงให้เศร้าค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ